ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเวลาตีห้าเศษๆนะครับผมเราก็จะไปนครนายกนะครับผมเดี๋ยวเราแว้นไปที่นู่นเลยนะครับ จูนจูนฟิชชิ่งกราบสวัสดีพี่ๆน้าๆนะครับผมที่มีใจรักในการตกปลานะครับผมช่วงนี้ก็เป็นช่วงโควิดก็ฝากพี่ๆดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ วันนี้ผมมาทำคอนเทนต์นะครับผมจังหวัดนครนายกนะครับผมเพื่อจะหาปลาช่อนเผาเกลือนะครับวันนี้ผมก็ไม่ได้เตรียมซื้อกับข้าวอะไรมานะครับ ก็จะมาหากับข้าวดูนะครับผมว่าจะทำคอนเทนต์ที่เสร็จหรือเปล่านะครับผมก็ได้ตกลงกับทีมงานแล้วนะครับว่าวันนี้ผมจะมาทำคอนเทนต์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูสภาพหมายแล้วก็บรรยากาศนะครับผมแล้วก็มาตามดูว่าคอนเทนต์ที่ ที่ผมจะหากับข้าวนะครับผมผมจะรอดหรือเปล่านะครับ อันนี้คือสภาพหมายนะครับผม อ่าตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนแก้มลิงนะครับผมที่ รับน้ำไว้นะครับผมผมก็จะตีไปแถวนครนายกไปเรื่อยนะครับ นี่ครับผมสภาพหมายครับ ครับ อ่ะเหมือนเดิม ตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงแล้วนะครับผมก็ยังได้แต้มเดียวนะครับผมตามตื้อตั้งนานนะครับหมายเคยได้ก็รู้สึกว่าน้ำไม่ค่อยมีแล้วนะครับ เที่ยงแล้วนะครับร้อนมากครับผม อุปสรรคคือตอนนี้ลืมหมวกนะครับผม เดี๋ยวเรามาลุยต่อครับผม ว่าเราจะเห็นแต้มกี่แต้มนะครับผมสำหรับคอนเทนต์นี้นะครับลุยต่อครับ ก็สำหรับคอนเทนต์เราวันนี้นะครับผมก็เห็น ปลานะครับผมเราก็ จะมาย่างครับผมย่างเกลือนะครับ จะติดไหมเนี่ย เราก็ไม่ต้องอะไรมากนะครับเกลือนะครับผม อ่า แล้วก็ ใส่ไปเลย ถือว่าคอนเทนต์สำเร็จนะครับผม อันนี้ก็น่าจะไซส์โลครับผม บิ๊กๆเลยไซส์โลแน่ครับไซส์นี้ ย่างเลยนะครับ จะไหม้ไหมวะเนี่ย จูนจูนฟิชชิ่งก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับคอนเทนต์หาปลาเผาย่างเกลือนะครับผมทำเป็นกับข้าวนะครับผมก็เอาตัวรอดได้นะครับผมก็ก็ถือว่าหมายที่นครนายกก็หายากแล้วนะครับคือบางทีมันก็แห้งหมดแล้วนะครับผม เดี๋ยวจบคลิปนี้เราก็จะกลับกันแล้วนะครับผมจูนจูนฟิชชิ่งก็ขอ จบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย